สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตเช่นเคยค่ะ คลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโตนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายค่ะ ค่ะ เป็นลักษณะที่สองของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะคะ ร่างกายของคนและสัตว์เนี่ยนะคะ จะมีการขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของเหงื่อปัสสาวะอุจจาระนะคะ ส่วนพืชเนี่ยก็จะมีการขับถ่ายของเสียเหมือนกัน แต่จะขับถ่ายของเสียออกมาจากทางรูปากใบนะคะ ซึ่งเราจะเรียกการขับถ่ายของเสียทางรูปากใบของพืชเนี่ยว่าการคายน้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประกอบกันเลยค่ะ ค่ะ ภาพแรกอ่ะเดาออกไปภาพอะไร ภาพของคนกำลังอุจจาระนั่นเองนะคะ เป็นการขับถ่ายของเสียของมนุษย์นะคะ สัตว์ก็มีการอุจจาระเหมือนกันนะ ใครเคยเห็นขอใช้คำบ้านๆเลยนะ ขี้หมา เยอะมาก มาโรงเรียนก็เจอขี้หมา อยู่บ้านก็เจอขี้หมา บ้านข้างๆปลูกเลี้ยงหมาก็ขี้เต็มเลยใช่ไหม นั่นแหละ สิ่งมีชีวิตจะมีการขับถ่ายของเสียนั่นเองนะคะ ขี้จิ้งจกอย่างเงี้ยตามบ้านก็มี แล้วอะไรเยอะสุดแถวๆที่เราอยู่ ในตำบลที่เราอยู่ สิ่งที่เห็นเยอะมากคือขี้นกเยอะมาก เพราะว่าเป็นบริเวณที่มีการปลูกข้าวแล้วก็มีนกอาศัยอยู่ใช่ไหมลูก ที่โรงเรียนก็มีขี้นก กลับไปก็มีขี้นก ตรงไหนก็มีขี้นก เพราะว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอยู่นั่นเอง มีนกอยู่นะคะ บางทีเดินเดินอยู่นกขี้ใส่หัวนะคะ ก็มีเนาะ เพราะว่านกเยอะมาก อ่ะ ต่อมาเป็นภาพอะไรลูก ปัสสาวะ อันนี้เป็นรูปปั้นเด็กนะ มนุษย์มีการปัสสาวะไหม มี สุนัขล่ะ ใครเคยเห็นบ้าง สุนัขเขาชอบไปยืนปัสสาวะที่ไหนลูก ล้อรถเนาะ เวลาเดินเดินไปก็ปัสสาวะ การปัสสาวะของสุนัขเนี่ย นอกจากจะเป็นการขับถ่ายของเสียแล้วยังเป็นการจองพื้นที่ด้วยนะ ถ้าสุนัขตัวไหนไปฉี่ตรงไหน ตรงไหน แปลว่าตรงนั้นอ่ะเขาจอง เขาเป็นเจ้าของประมาณนี้นะ อ่ะ เราก็มีการ ถ้าเราดื่มน้ำมากใช่ไหม ร่างกายเราก็ขับถ่ายน้ำออกมานะเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีการเอาของเสียออกมากับปัสสาวะเราด้วย อ่า ภาพต่อไป อ่า นี่ปัสสาวะ สุนัขกำลังยืนฉี่อยู่เลยนะคะ อันนี้คือเป็นตรงเนี้ยอ่ะ ตรงนี้คือหญ้านะ เป็นหญ้า ส่วนไอ้ปูนเนี่ยคือกำแพง สุนัขเขาก็จะเอาขาข้างหนึ่ง เป็นไงลูกยกขึ้นแล้วก็ฉี่ใส่กำแพงนะคะ เป็นการเป็นไงจับจองที่นี่ของฉันนะ ขับถ่ายของเสียออกมานั่นเองเนาะ ต่อไป ภาพเหงื่อ เหงื่อเป็นของเสียยังไงคะ เวลาที่น้ำออกมาจากร่างกายเราในรูปของเหงื่อเนี่ย ถ้าใครเคยชิมจะมีรสชาติเค็มๆ เขาเอาของเสียออกมาด้วย มีของเสียออกมาจากน้ำด้วย จากน้ำที่เป็นเหงื่อของเรา ทีนี้ทำไมร่างกายต้องขับเหงื่อ เวลาที่เราออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมอะไรก็ตาม ที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดความร้อนนะคะ พอเกิดความร้อนปุ๊บ ร่างกายจะมีการขับถ่ายความร้อนออกมาจากร่างกาย แต่จะขับถ่ายออกมายังไงให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ก็คือ ก็คือขับถ่ายเป็นเหงื่อออกมา ขับถ่ายเป็นน้ำออกมา แล้วก็เอาความร้อนเนี่ยออกมากับน้ำที่เรียกว่าเหงื่อนั่นเอง ระหว่างที่เหงื่อออกมา ก็จะมีความร้อนออกมาด้วย ก็เป็นการระบายความร้อนของร่างกาย แล้วก็มีของเสียที่อยู่ในร่างกายด้วยออกมา ทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะคะ ก็มีเหงื่อด้วยกันทั้งนั้นนะคะ เป็นการขับถ่ายของเสีย อ่า มาดูหน้าตาเด็กคนนี้กัน นอกจากของเสียจะออกมาจากทางรูปเหงื่อแล้ว ยังมีน้ำอื่นๆด้วย เช่นน้ำมูก แต่น้ำมูกเนี่ยจะออกมาก็ต่อเมื่อเป็นไง เป็นของเสียที่เป็นพวกเชื้อโรค ดังนั้นเราจะมีน้ำมูกเวลาที่เราป่วยไม่สบาย เพราะว่าร่างกายจะขับเชื้อโรคออกมาจากทางจมูกนะคะ มากับน้ำมูกของเรานั่นเอง เราก็เลยสงสัยว่าทำไมต้องมีน้ำมูกไหลด้วยนะคะ เพราะว่าร่างกายเราพยายามขับถ่ายพวกเชื้อโรคออกมา เพราะว่าถือว่าเป็นของเสียของร่างกายนั่นเองเนาะ โอเค ในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายแล้วเนาะ ให้นักเรียนนะคะ บันทึกหน้านี้ลงไปในสมุดนะคะ โดยอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ แล้วก็เขียนว่าข้อสอง เขียนข้อสอง สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ร่างกายของคนและสัตว์จะขับของเสียออกมาในรูปของเหงื่อ ปัสสาวะอุจจาระ ส่วนพืชจะขับถ่ายออกมาทางรูปากใบเช่นการคายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเรียนเรียนเรื่องการคายน้ำเพิ่มนะคะในบทต่อไป ทีนี้ ท้ายคลิปวิดีโอเนี่ยคุณครูก็ มีคลิปนะคะ เป็นคลิปวิดีโอเพลงเกี่ยวกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะ ให้นักเรียนดูคลิปแล้วก็ฝึกร้องเพลงด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็จบแล้วสำหรับการเรียนการสอนของคุณครู ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ
สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ยสิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย